ณห้องเรียนชั้นป หก โรงเรียนบ้านท่าพง แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่าง ครูปาตีเมาะยื่นยิ้มอยู่หน้าห้อง ครูปาตีเมาะนักเรียนจ๋า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำราชาศัพท์ เด็กหญิงมาริยะ คำราชาศัพท์เหรอคะครู ฟังดูเหมือนคำที่เอาไว้ใช้กับราชาตัวโตๆเลยค่ะ เด็กหญิงฟีรดาว หนูเคยได้ยินแต่คำว่า เสวย ขี้แปลว่ากินใช่ไหมคะครู ครูปาตีเมาะ เก่งมากค่ะฟีรดาว วันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนเป็นนักสืบคำราชาศัพท์ เด็กชายมุสลิมีน โห เหมือนเกมเลยครับครู ดื่มน้ำแบบราชา เหตุการณ์ ครูปาตีเมาะชูบัตรภาพคนกำลังดื่มน้ำ ครูปาตีเมาะ เอาละเด็กๆรูปนี้คืออะไรจ๊ะ เด็กหญิงอัสมา ดื่มน้ำค่ะครู ปาตีเมาะ แล้วถ้าเป็นพระมหากษัตริย์ หรือเจ้านายดื่มละจ๊ะ ใช้คำว่าอะไร เด็กชายมูฮัมหมัดชาลีฟ เสวยน้ำจันทร์ครับครู เด็กชายฮาฟิส ชาลีฟ นั่นมันเหล้านะ เสวยเฉยๆก็พอแล้ว ครูปาตีเมาะ ถูกต้องแล้วจ้ะ ฮาฟิส เสวย แปลว่ากินหรือดื่ม อวัยวะสำคัญและคำที่ต้องจำ เหตุการณ์ ครูปาตีเมาะแจกบัตรคำหมวดอวัยวะ บทสนทนา ครูปาตีเมาะคำว่าหัวถ้าเป็นคำราศัพท์คืออะไร เด็กหญิงยัสมี พระเศียรเจ้าค่ะ ครูปาตีเมาะถูกต้องแล้ว แล้วเท้าล่ะคะ เด็กชายมุสลิมีน พระบาทครับ คำถามสุดฮาเมื่อเผลอเหยียบเท้า เหตุการณ์ เด็กหญิงมริยะยกมือถามด้วยสีหน้ากังวล บทสนทนา เด็กหญิงมริยะ ครูคะ แล้วถ้าสมมุติว่าหนีเผลอไปเหยียบเท้าพระองค์ท่านเข้าล่ะคะ หนูต้องบอกว่าขอประทานโทษที่เหยียบพระบาทของพระองค์ท่านหรือเปล่าคะ เสียงหัวเราะเบาๆในห้อง ครูปาติเมาะ มาริยะจ๋า เราต้องระมัดระวังมากๆ แต่ถ้าสมมุติจริงๆ เราก็จะใช้คำว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท หรือขอพระราชทานอภัยยะโทษค่ะ เสียงระฆังและการสรุปบทเรียน สถานที่ห้องเรียนชั้นป หก โรงเรียนบ้านท่าพง เหตุการณ์ เสียงระฆังหมดเวลาดังขึ้น ครูปาติมอยืนยิ้มสรุปบทเรียน บทสนทนา ครูปาติมอเห็นไหมจ๊ะ ว่าคำราชาศัพท์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่เราเข้าใจหลักการใช้ให้ถูกต้อง ความเข้าใจผิดหลังเลิกเรียน สถานที่หน้าโต๊ะครูในห้องเรียนชั้นป หก โรงเรียนบ้านท่าพง เหตุการณ์ เด็กชายมูฮัมหมัดชาลีฟเดินเข้ามาหาครูด้วยรอยยิ้ม บทสนทนา เด็กชายมูฮัมหมัดชาลีฟ ครูครับ ต่อไปเวลาผมเห็นแม่ต้มน้ำ ผมจะบอกว่าแม่กำลังทรงต้มน้ำอยู่หรือเปล่าครับ คำอธิบายที่เรียกเสียงหัวเราะ เหตุการณ์ ครูปาตีเมาะหัวเราะ และอธิบายหลักการใช้ทรง บทสนทนา ครูปาตีเมาะโอ๊ย ชาลีฟ ถ้าอย่างนั้นจะใช้คำว่าทรงไม่ได้ค่ะลูก คำว่าทรงจะใช้กับคำกริยาสามัญหรือคำนามสามัญเพื่อทำให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์เท่านั้นจ้ะ ส่วนต้มเป็นกริยาสามัญธรรมดา เราก็แค่ใช้ต้ม ได้เลยไม่ต้องทรงจ้ะ ไม่อย่างนั้นแม่ชาลีฟ อาจจะงงได้นะ เสียงหัวเราะก้องห้องและความภาคภูมิใจ เหตุการณ์ เด็กๆ หัวเราะให้กับความเข้าใจผิดของชาลีฟ บทสนทนาไม่มีบทสนทนา แต่เป็นเสียงหัวเราะของเด็กๆ วันนี้แม้จะมีเรื่องป่วนๆฮาๆบ้าง แต่ทุกคนก็ได้เรียนรู้คำราชาศัพท์ไปไม่น้อย พร้อมกับความเข้าใจว่าการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องและเหมาะสมนั้นสำคัญแค่ไหน